โอ้ มาโนวิทผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพู้นตั่วนี่ โอ้ มันกล่องละจักบาทวะ มาเสริมนี่ โอ้
ยายอยู่เว้ย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร โอ้ ดีๆๆๆ
ยาย
แม่นหยังบอย
ข้อยเห็นเจ้าแล้วข้อยดีใจ
เอาดีใจเฮ็ดหยัง
เอ้า
มึงว่าเป็นอิหยังบัดนี้
ข้อยมีปัญหาอยากให้เจ้าซอยล่ะจังนัดเจ้ามาน่ะ
เอานัดเป็นหยังมึงนัดกูหั่นบ่ายโมง 15
เออ
กูมานั่งท่าจนมึงจนเมื่อยแล้ว
ผมนัดบ่าย 3:15
โอ้ย บ่ายโมง 15ตัวเนาะนัดกูเนาะ
เอ้าเจ้ามาแต่บ่ายโมง 15พุ่น
เออ กูมานั่งท่าใครเพียงกู้บ่หนี
โอ ยผมนัดบ่าย 3:15
โอ้ย
แต่ว่าบ่เป็นหยังบ่ต้องเถียงกันจังใดยายมากะซอยผมได้แน่นอนล่ะ
มึงมีหยังบัดนี้
มันมีปัญหานิดหน่อยพอดีผมว่าสิไปออกมอไซค์ มอไซค์อยู่เฮือนสองคันนั่นเสียซ่อมบ่ได้ก็เลยอยากได้มอไซค์ใหม่
อืม
ก็เลยสิมาให้ยายซอยแต่ว่าอันร้านมอเตอร์ไซค์เพิ่นให้หาคนค้ำ
โอ้ย โอ๊ย เนาะ โอ๊ย มึงเป็นหยังมึงต้องเป็นกูบอย หึ
เอ้าเบิดจุโลกฟ้านี่มียายผู้เดียวเท่านั้นล่ะที่ซอยผมได้
เอ้า บักสำรวยอีจำปีหมู่นั่นเด้ เป็นหยังบ่ไปหาเขา
บ่จำปีบ่ได้แล้วจำปีติดแล้วไอ้สำรวยกะบ่พร้อม
นั่น
เหลือยายผู้เดียว
เดี๋ยวยายผู้เดียว บัดนี้เอาปัญหามึงปันกูฟังดูอยู่นี่
ก็คืออันเรื่องของเรื่องนั้นมันมีอยู่ว่าผมไปออกมอเตอร์ไซค์อยู่ร้านมาแล้ว
เว้าทะแม่งทะแม่งไรมึงนี่
ยายสิซอยผมได้บ่ล่ะ
บ่
เฮ้ยแจ๋วจะเฝ้าตัดสินใจผมมีข้อเสนอถ้ายายซอยผมได้ซอยผมออกมอเตอร์ไซค์ได้มาโนวิดนี่ผมซื้อให้กินเลยฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์
มาเวียดเนี่ยมึงจะซื้อให้กู
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาโนวิดนี่กินฟรี
เออ
สนใจบ่
เอามึงบอกไปเบิ่งดูมึงบอกไปเบิ่งดู
นี่ล่ะปัญหาผมติดอยู่ไปหาจำปีแล้วก็บ่ได้หาไอ้สำรวยก็บ่พร้อมแหมบัดนี้เหลือยายยายเคยพาผู้ใดไปออกมอเตอร์ไซค์บ่
บ่
นั่นผ่านแล้วหนึ่งข้อเคยไปกู้เงินล้านบ่
บ่
นั่นรายวันเดมีบ่
บ่
นั่นผ่านฉลุยยายซอยผมแน่มื้ออื่นเนี่ยผมสิไปออกมอเตอร์ไซค์เขาให้มาหาคนค้ำ
หาคนค้ำโอ้ยบ่ไปดอก
เอ้าเป็นหยังคือสิบ่ไปไปเป็นคนค้ำให้ผมแน่
เอาก็ยังว่ากูบ่ไป
เป็นหยังคือบ่ไป
กูบ่ไปกูบ่อยากไป
ไปเป็นคนค้ำให้แน่
เอาก็ยังว่ากูผิวขาวกูเป็นคนค้ำ
เว้ย คนขาว
เออไปหาคนค้ำตัวมึงน่ะ ที่มาเว้าอิหยังกูผิวขาวกูแม่นผิวคล้ำหยังก็ไปหาคนค้ำใหม่ตั่วคนผิวคล้ำ
ขาวหรือที่นั่น
เออ
ว่าเป็นคนค้ำให้ซ้ำ
บ่
เฮ้ย
ไปหาเอาใหม่โลดมึงหั่น อุ้ยจั่งซี้ก็มาหาอันนั้นเนาะบอยเนาะ
ค้ำกับบ่ค้ำ
โอ้
มาโนวิทท่านยกเลิกเด้อ
เออยกเลิกซื้อกินเองก็ได้ดอกบอยบ่ต้องมาเว้าดอกมึงไปหาเอาโลด ซื้อกินเองก็ได้ดอกส่ำนี้หนึ่งหั่นบ่ให้ผู้ใดซื้อให้ดอก
ยังไผบาดนี่ สิไปหาไผเป็นคนค้ำให้บาดนี่
โอ๊ยแล้วแต่แหล้วเนาะ หาไผก็หาตั่ว